อ้อยใหม่กุ้งอยู่ในเฮียนไปน้ำจ้า เพราะว่าอันปุ๋ยมันเหลือหลายกุ้งจะเอามาห้อยใส่ในนี่ล่ะ ให้มันเข็ดเกิดอยู่ในเฮียนนี่ล่ะ เห็นมาดามกุ้งเป็นคนสวน <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อน้องอ้อย ขนาดมากครั้งแรกนั่นนี่เนาะ ปีงัว โดน คุณ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบห้านาทีแล้วจ้าน้องลำปางค่ะ ขอบคุณเด้อจ้าเด้อแล้วจะให้ฉันขึ้นไลฟ์สดได้ยังไง ฉันอ่านไม่ออก โอ้ย มักง่ายๆแต่ไม่คุณภาพได้ละหญิง ฉันก็ใส่แบบนี้มาตลอด แต่ว่าอาจสิใส่ใส่ คุงคุณคุง แม่นบ่จ้า อยู่ใส่เนาะจ้าคุณคุงนี่เนาะจ้าอยู่ประเทศใดเนาะจ้าบอกกุ้งใดเด้อจ้ากุ้งหนึ่งจ้า แม่ลำปาง น้องเนี่ย เปิดเฟซนี่มาตั้งปีสองพันเก้าพี่จำว่าน้องสิ โดนบ่ Come on โซโซ You want to go out? Come on โซโซ Come on โซโซ mommy out. คิวดก ให้เป็น ให้แม่ป่านกับอ้อยไปเยี่ยมพี่กุ้งแม่ ป่าน พามาจ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะสาวอุดรว่ามวน ว่ามวนว่าโลดจ้าขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆที่อายตาถึงเขาจะว่าได้เห็น บัดนี้ ขี่มันขี่เก่ามันนะแม่พี่ต้อยพี่ต้อยเขาบ่มีหมองดำเขาบ่มีหมองถิ่ม เขามาขอถิ่มอยู่สวนกุ้งจ้าโอ้ อ่า ลูกสาวอ้อยคนบ้านเชียงมาสวัสดี มาดีใจดีใจสวัสดีค่ะคุณโน โอ้คุณกุ้งเหรอคะหรือว่าคุณเอียงนะจ้าสวัสดีค่ะทักทายได้จ้าเด้อ คุงคุงเครื่องสมองเลยเด้อจ้าถ้ามาบ่ท่าน จะมาโทษเอื้อยอีกละกระต่ายหน่อยนั่น อีหลี รวยบ่รวยน้องก็สิรับเอาละ จงใจจงประสงค์สร้างกลางดงก็ โอ้ กุ้งก้อง ก้องคองแล้วแต่จะเรียกอู้ <coughs> เพราะว่าถ้าเป็นเก็บอันนั้นกุ้งก็ต้องกินวอฟโฟไปน้ำนะจ๊ะเนาะ ขอกินวอฟโฟ เบิ่งแน่ ถ่ายคลิป เหยียงกระถามเขาหันตัวโอ้ยขอโทษนะคะก็บอกแอมว่าไหม อันก็บอกได้ขอโทษด้วยจ้าปุ๋ยเนาะจ้าเนาะ แม่นจ้าดีอีหลีจ้ามื้อนี้กุ้งยังว่ากุ้งไปเก็บเห็ดกลับมา กุ้งอาจสิไลฟ์สดแล้วกุ้งก็สิปลูกอันต้นเพียงแป๊บหนึ่ง แป๊บ ให้เบิ่งอยู่ก็ใส่สุดธรรมดานี่ละหญิงฉันก็บ่ได้ใส่สุดอีหยังเวอร์วังอลังการปานพี่มีนา สาวอุดรอดทนจ้ะถึกทึนเนาะจ้ะเนาะบึนเนาะจ้ะเนาะเมื่อคืนนี้ อุตส่าห์ว่าโอ้ยฉันคงฉันขอตัวแป๊บได้ได้ อยากไปแคนาดามาแม่ อยู่นี่งามได้อ้อยมาเที่ยวแม่ ถ้ามาตรงมาหนาการถือบอกกับบอกกุ้งได้เด้อจ้า กุ้งก็อยู่นี่ละจ้าแคนาดาจ้าสาวอุดรจอนสินแลนมาไก่คุยไปลูก คุงหรือคลองนี่ละ อุ๊ยเป็นหยังคือ โอเค ได้ละ สวัสดีคุณแกงหน่อไม้บ่แล้วนั่นเด้แล้วยกโปมาแล้วนั่นตั้งนั้นแล้วก็มามาแล้วมานั่นนั่นบ่ เออฉันเนี่ยนะจ้าน้องหัดรบได้สบายมากจ้าพี่ต้อยบ่เป็นหยังของพี่ต้อยโอเคมากสำหรับกุ้ง เอาแดดออกแล้วเด้อฝ่าแจงจ้างป้าเอาเสือฟังกุ้งไปเก็บกับมูนี่ล่ะ ไปพ่อก็ไปพ่อแต่ดอกบานๆได้ผัวเฒ่าบ่หือมาแล้วจ้ามา ตี อุ้ยคนละปานสัน มามามาเที่ยว เที่ยวหาพี่ ดันมาก มื้อนี้แล้วก็สิมาย่ามมื้อแลงแล้วสิมากินข้าวแลงน้ำเบื่อยมื้อนี้พี่ปานน่ะ ได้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 มามา อีดบัดดีเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้าคุณนายสวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขกับพี่มีนาสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบปิยนันท์นะคะสวัสดีค่ะ Good morning จ้าพี่เจี๊ยบ เป็นจะได้ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้วพี่อีดใกล้แล้วจ้าแต่ว่ามันก็บ่ผ่านจ้าฟังไปรับไปน้ำจ้าโอ้ยเนาะอีหลากอมตีจ้าให้เหนียวซับสวยหุ่นดีข้างบน ล้นไปหมดเลยนั่นเห็นบอก เป็นตาหักน้องก็ลบได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่ต้อย น้องโอเคน้อง it's okay แม่นบ่ <laughs> เสีย น้องบ่ค่อยสิซีเรียส ปานใดขึ้นค่ะพี่พ่อๆกับเอี้ยคือกันนั่นละอ้อย รับฟังแนะนำจากพี่พี่เด้อจ้าบักสาลีจ้าป้าสะอ่อนค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงลัตตีมาเอาอีกเด้อมักสาลีคุณลุงลัตตีเอ้ยมึงแน่เธอ ขั้นแม่นใจขี้ข้านกลางบ้านก็ว่าดงถูกต้อง <laughs> นี่ละดงค่ะอันน้องอ้อยแต่ว่าปกติอีหลีนั่น พี่กลับเดือนธันวา แล้วก็กลับมาพี่มาแคนาดาประมาณสิ้นเดือนกุม อีก แล้วก็สิมีสวนอ่าดอกอ่าซากุระอยู่ใกล้บ้าน อยู่ใน <coughs> พี่จอมก็อยากค่ะ ระวังคำพูดเด้อมีแต่คน มีแต่ของจริง <laughs> แม่นจ้าสวัสดี ให้มันชี้ชี้ ไปมันฟูฟู แล้วแล้ว จะเอาเอา เอาอยู่ถ้ากินไม่ทัน มาเอาโลดเธออันพูดอ่ะเพิ่งแน่อันนี้กุ้งบ่ได้อันนี้กุ้งคือกุ้งเฮ็ดปกปี หนูซิ่งตาสวด <laughs> สามีกุ้ง กุ้งเกิดปีกระต่ายไงก็เขา ผู้ใดชนะปีอีท สวัสดีค่ะคุณอีทสับปะรดภูแลสวัสดีจ้าพี่อีท สวัสดีจ้าคนสวยไม่บอกเลยว่า คิดเบิ่งเอาโลดว่าน้องนี่สิขนาดใดจ้า สาวอุดรจอนสิแลนมาไก่กะจังซี่ละเฮาก็ต้องเฮ็ดหกเดือนมีนานี่สิบหกขอบใจจ้าหญิงจ้า อัน อันหาคู่พิเศษอันให้นางบ่ได้กุ้งก็ perfect เลยเด้ เนาะ แม่นบ่พี่ตุ้มว่า ได้เลยอ้อยมาเลยนัดกันเจออยู่อุดรก็ได้ได้อ้อยนะจ้าบ่เป็นหยังจ้าพี่ตุ้ม บ่เป็นหยังจ้า รักรักเด้อจ้าเด้อ หันเราบอกคือคือมาแล้วสาวปากแปรเขาเอิญคือคือหญิง สวัสดีอีกเอ้ยละวันคนหนารักมาจ้าเนาะ ฮ้อนทุกมื้อจ้า ฮ้อนถึงวัน ฮ้อนถึงวันอาทิตย์จ้า ก็สิแดดก็สิหลายเนาะจ้าเนาะอากาศดีจ้า เอ้ยมันละขึ้นยากอีหลีเด้ มันสิจบมันก็บ่จบพี่ พี่จอมพานหรือยังพี่จอมบ่เล่นจ้าลูกสาวชาวอุดรบ้านเชียงอยู่เดี๋ยวเขาจะตามมามุก มุกมุกดามาถูกบ้านหรือเปล่าไม่รู้ถูกแล้วใส่ข้อเนาะโอ้ยมาหอดกันมาทวงกันรถเนาะแม่ค่ะเอ้ย <laughs> สวัสดีจ้าคุณอีทโอ้ ดีแล้วจ้า สิ บ่ได้เหงา มื้อนี้รู้สึกว่าแคนาดา ให้มันชี้ชี้ ไปมันฟูฟู แล้วแล้ว เก็บเห็ดบ้านเฮาพี่ยัน แม่งบงกือมากๆจ้ะพี่จอม คนอุดรขยันจ้า <laughs> ชุด เออคักกี่ดอก อยู่เฮียนอันเมื่อคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่จอม คักเนาะกดแรงดึงดูเนี่ยดูแต่ของจริงนี่คักขนาด แม่นจ้าก็ของจริงนั่นละ ใส่เฮ็ดตั้งใดมันบ่มีของปลอมจอมคนงาม สวัสดีจ้าพี่กุ้งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ปิยนันท์นะจ๊ะหรือพี่เจี๊ยบนี่แหละจ้าคำว่า ลาตรีสวัสดิ์เด้อจ้าเด้อ Good night Good night Thailand เด้อจ้าเด้อขอบคุณมากมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนอ ที่เขียนคิวสู้เบิงแป๊บหนึ่ง ใจปะ โอ้ยเนาะ เราจะให้ว่าตั้งใดเว้ยล่ะ มื้อนี้เพิ่น กลับมาสายๆสวัสดี ก็คงอยู่จังสี่ล่ะพี่ต้อยเอ้ยมือมืออยู่จังสี่ล่ะ บ่ได้ไปซ้ายจ้ะพี่ไม่มีคนภาพจันว่า น้องกวางอ้วนทุกตัวค่ะผู้นั้นเห็นบอ พี่มีนาก็ว่าจะถามพี่มีนาเป็นอีโตดมัน <laughs>